หญิงอายุประมาณ ห้าหก ขวบนะครับในสถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เด็กคนนั้นถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสี่ห้าหรือ สิบเอ็ด มม เข้าที่บริเวณช่องท้องนะครับ คิดดูว่ากระสุนใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียว ตับของคนไข้เนี่ยก็จะแตกสลายไปเลยนะครับ เราก็พบว่า สงครามเนี่ยมันไม่เลือกคนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสงคราม หรือเกิดความไม่สงบขึ้นนะครับ ก็ย่อมมีเหยื่อของสงคราม และเหยื่อของสงครามเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นผู้บริสุทธิ์มากกว่า มักจะเป็นผู้ที่ก่อสงครามหรือคู่สงครามกัน
มันก็เป็นความขัดแย้งของกลุ่มคน หรือว่าของประเทศที่มันจะพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่สงครามขนาดเล็กจนไปจนถึงสงครามขนาดใหญ่ ผมก็คิดว่าสงครามพวกนี้มัน มันมีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้าเกิดทางการทหารเขาบอกว่าการสงครามที่ดีที่สุดคือการใช้การทูต คือการชนะโดยที่ไม่ต้องรบครับ
หยุด เสียที เลิกกันที ได้ไหม หยุด คว้าไขว่ ความพอใจ ของตน หนทางแจ่มใส เมื่อคนหยุดใจของตน โลกคลายมองมนตลอดไป หยุด สร้างเวรฆ่าเข็น กันได้ไหม ตายอีกเท่าไร ถึงพอใจ กันเล่า เลิกการแข่งขันแล้วหันหน้ารวมของเรา ไฟ แห่งความเศร้าจะดับไป มาร่วมสร้างพลัง ด้วยความมั่นใจ มารวมรวมดวงใจ ไม่แยกเผ่าพันธุ์ มารวมเป็นพี่น้องไม่แบ่งแยกชั้น ร่วมกันฝ่าฟัน จนถึงวันใหม่ หยุด เสียที เลิกกันที ได้ไหม หยุด คว้าไขว่ ตามพอใจ ของตน หนทางแจ่มใส เมื่อคนหยุดใจของตน โลกคลายมองมนตลอดไป มารวมสร้างพลัง ด้วยความมั่นใจ มารวมรวมดวงใจ ไม่แยกเผ่าพันธุ์ มารวมเป็นพี่น้องไม่แบ่งแยกชั้น ร่วมกันฝ่าฟัน จนถึงวันใหม่ หยุด เสียที เลิกกันที ได้ไหม หยุด คว้าไขว่ ตามพอใจ ของตน หน ทางแจ่มใส เมื่อคุณหยุดใจของตน โลกคลายมองหม่นตลอดไป โลกคลายมองหม่นตลอดไป โลกคลายมองหม่น ตลอดไป
Um, I think if you look at the main causes of war today, um, it, it hasn't changed much uh, over time. It's still people fighting for power, for territory, for limited resources like oil or diamonds, um, and basically discrimination and intolerance. Um, so I think in order to promote peace and to rebuild peace, first of all, we need to promote um, a spirit of reconciliation after a, a country has been at war. We need to promote uh, greater tolerance bef- bef- between different groups, whether it's different religious groups, ethnic groups. Um, and um, the governments involved and the people involved need to um, step up to, to rebuild the country after a war. At the same time, I think the international community and the U N and non-governmental organizations also have an important role to play, both in providing funding and technical support to help a country um, that's recovering from war to rebuild itself.
กระสุนสงครามลั่น สัตว์คนต้องแดดิน พัดถิ่นนี้ลี้ภัย โดนทำลายสิ้น น้ำใจคน แต่โลกใบโต ถมไป ดินน้ำลมไฟ ให้คนกินอยู่ โลกใบโต ถมไป ดินน้ำลมไฟ ให้คนกินอยู่ เราปูทางชีวิตร่วมกัน ดึกดำบรรพ์ ก่อนฉันเธอ ปูทางชีวิตร่วมกัน ดึกดำบรรพ์ ยังไม่ตาย ใหญ่ต้องการ สงคราม ผ่านกันสิ้น หมดสิ้นเสรี กระสุนสงครามลั่น สัตว์คนต้องแดดิน พัดถิ่นนี้ ลี้ภัย โดนทำลายสิ้น น้ำใจคน แต่โลกใบโต ถมไป ดินน้ำลมไฟ ให้คนกินอยู่ โทเราเขา ต่างกันไป ต่างจิตใจ ตามชั้นชน จึงมีชีวิตจิตใจ ต่างกันไป ตามชั้นชน แต่ใหญ่ต้องการสงคราม ผ่านกันสิ้น หมดสิ้นเสรี ฉันครวญใครชวนทุกคน มาอยู่ร่วมเสรี ไพลินขาวงามฝากมาบอกว่า เห็นสงครามทีไร คิดถึงสันติภาพ ทุกที ควรใครชวนสากลด้วย มาอยู่ร่วมเสรี ควรใครชวนทุกคน มาสร้างสันติภาพ สันติภาพแด่โลก สันติภาพสันติภาพ เพื่อโลกเพื่อเราเพื่อลูกหลาน มาอยู่ร่วมเสรี ควรใครชวนทุกคน มาช่วยสร้าง ช่วยกันสร้างสันติภาพโลก อืม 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 อืม